วันนี้นะครับผมเราจะไปเซฟวันกันนะครับ กับ CBR ไม่ CBR ไม่เกี่ยว R15 นะครับ แล้วก็ Honda อะไรครับเนี่ย คลิกพันนะครับผมที่หลายๆคนอยากดูนะครับ มี R15 นะครับคันนี้นะครับ คลิกพันนะครับผมที่ขอดูนะครับ
อยู่ไหมพี่
ถ่ายอยู่ครับ
สวัสดีครับผมเพชรเมจิกวันนี้เราจะไปเที่ยว
ไม่อยู่นี่ครับ <laughs> ไปเปล่า ไปเซเว่นเนี่ยเนยก็เอารถนี้มา นี่พี่จะไปกินร้าน20 บาทที่เซเว่นอ่ะ
เอาคลิปลงด้วยนะ
จัดไป
เราจะมารีวิว คลิกพันกันครับ
คลิกพัน
นี้จะเป็น ยางสลิป
ยางอะไรนะ
ยางสลิปจากสนามโมโต้
นึกว่ายางสลิป ยางหลับ
ระวังตุ๊กตุ๊ก
โอ้ใจเย็นไอ้ซ่อง ไปทางนี้
ออกไหน
ออกเนี่ย
กินข้าวมันไก่
วันนี้ก็3คันนะครับ ZX10 R15 แล้วก็คลิกพันนะครับผม ตอนนี้คลิกพันตามมาแล้วนะครับ R15 หายไปไหนครับ R15
ไหน
อ้าว
ลงมา
รอก่อน
ให้พลิกนำไหม
เฮ้ยฝนตกหรือเปล่าวะเนี่ย น้ำมาจากไหนวะ อย่าบอกนะว่าฝนตก เพิ่งล้างรถด้วย คงไม่ใช่หรอกมั้งบอมบอม ฝนตกปะ เหมือนน้ำอะไรลงมาเลยอ่ะ ฝนตกปะวะ
ไม่น่าใช่นะพี่
เหรอนึกว่าฝน ฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาตามคลิกพันกันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะตามทันหรือเปล่าเอาคลิกพันหมอบครับผมคลิกพันหมอบเล็กน้อยนะครับ โค้งอันตรายครับโค้งนี้ คลิกพันขับไม่รอ ZX เลยนะครับ อ๋อคลิกพันเกือบโดนกระบะเบียดครับผม ครับ ชิบหายแล้วครับซ้ายก็ติดขวาก็ติดครับผม กูจะไปทางไหนครับเนี่ย โอเคครับไฟเขียวพอดีครับ จะ2 ทุ่มแล้วนะครับผมรถก็ยังเยอะอยู่เลยนะครับ คลิกพัน ขับไม่รอเลยนะครับผม ขับไม่รอกูเลยนะครับคลิกพัน จริงๆน้องเนยนี่เขาขับ Z250 นะครับผมใครอยากดูรีวิวก็บอกได้นะครับเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ ฮะ น้องเนยเขาขับ Z250 นะครับใครอยากดูรีวิวก็บอกนะครับเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูเนาะก็ วันนี้ครับ Z250 เขาสเตอร์หมดนะครับเขาก็เลยเอาคลิกมาใช้ก่อนนะครับผม ใช่คลิกเปล่าวะน่าใช่เนาะ อันนี้คลิกใช่ปะ
อะไรพี่
ใช่คลิกปะ
ฮะ
รุ่นอะไรอ่ะ
คันไหนอะ
ของเนยอ่ะ ใช่คลิกปะหรือไม่ใช่
ได้
เจ้าของรถมองหน้าครับ
โอ้เครื่องโคตรร้อนเลยอะ เมื่อวานดูคลิปเขาบอกว่าปัญหาเดียวกับพี่เป็นกันเยอะเลยZX อะ เบิ้ลระดับอะ
ใช่ไหม บอกแล้วครับว่าชอบขับช้าๆครับแต่ว่าอย่าให้ใครมาแซงนะครับผม ชอบขับช้าๆครับแต่ผมไม่ชอบให้ใครแซงนะครับผม <laughs> ขับช้าบ้างเร็วบ้างครับผม ถ้าขับช้าตลอดนะจะซื้อตัวพันมาทำหอกอะไรนะครับ
สุดจริงพี่
ครับรถสวยอ่ะสีสวยอะทำที่ไหนครับ
งานสีตะมอนครับ
ร้านไหนนะ
ตะมอน
นามอน
มอนโคราชอะ
อ๋อ แรงแรงนี่ทำอะไรบ้างเนี่ย
อะไรครับ
ทำอะไรบ้างครับ
58ชัก3ครับ ดำคลองเตยครับ
หมดไปเยอะไหมครับ
ฮะ
หมดไปเยอะไหมพี่
30,000 กว่า
โอ้
เครื่องอะ
แต่แรงแรงเมื่อกี้
คนเดียวได้106พี่ถ้าคนเดียวหมอไปยาว นี่กี่ซีเนี่ย
พันนะครับ
1,000
ครับผม
ขอยกระยาให้ดูหน่อยดิ
ยกไม่เป็นครับ <laughs> โอ้โหเฮ้ยรถปูนรถปูน กูจะไปทางไหนดีวะขวาดีวะ650ครับ650นะครับ เขาบอกว่ายกให้ดูหน่อยฮะเราตอบอย่างมั่นใจครับกูยกไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวผมขอพับกระจกใหม่นะครับผม ต้องซิกแซกแล้วครับ ขับมอไซค์ก็ดีอย่างนี้แหละครับผมก็ เวลาจอดไฟแดงก็ทักกันได้นะครับผม รถยนต์นี่ก็ มันไม่ผมว่ามันไม่เหมือนยังไงครับมิตรภาพมันไม่เหมือนมอไซค์อะฮะ ออกจากไฟแดงยกล้อยาวๆให้ดูหน่อยเมื่อกี้เขาบอก PCX ตัวแรงครับโอ้ย ถ้าสียังสวยว่าสีเขียว ผมเป็นคนชอบสีเขียวอยู่แล้วไง คลิกพันกูหายไปไหนเนี่ย 55กูหายไปไหนวะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงตลาดเซฟวันแล้วนะครับ จอดไหนดีว่าบอมบอมจอดนู่นดีกว่า โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ